อดีตข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านเคยเป็นอาจารย์สอนพิเศษที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีของคณะพยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขอให้ ท่านได้มาพูดถึงประสบการณ์ที่ท่านได้มาอบรมในหลักสูตรชินสาสมาธิในวันนี้ ขอเรียนเชิญคุณสุรสิทธิ์ช่วยบุญหรือคุณแผนค่ะค่ะปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ว่าการทำสมาธิหรือชิชินศาสตร์ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วสิ่งที่ผมได้นะสิ่งที่ผมได้ก็คือ ความสงบจริงๆนะความสงบในช่วงช่วงที่ไม่ว่าจะเป็นเดินจงกรมนั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิหรือว่าการรับฟัง จากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ประทับใจและสิ่งที่ขณะที่นั่งสมาธิที่อาจารย์บอกให้โฟกัสไปที่ที่เราคิดว่าเรา เรามั่นใจมากที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นหน้าผากที่หัวใจข้างที่หัวใจหรือว่าที่สะดือก็ตามนะผมปฏิบัติจริงๆแม้จะมีวอกแวกบ้างนะ แต่ ในที่สุดก็จะรวบรวมมาจนได้นะครับแล้วก็การนั่งสมาธิผมไม่เคยนั่งได้เลยนะผมเคยดู YouTube หรือว่าดูอะไรก็พยายามที่จะทำตามนะครับแต่วันนี้ถือว่า อย่างน้อยเราก็ มีความสงบ ภายแม้จะในระยะเวลาอันสั้น แต่คุ้มค่าที่สุดสำหรับชีวิตในวันนี้และผมคิดว่า ถ้ามองทางด้านกำไรหรือว่าขาดทุนผมคิดว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตขอบคุณแป๋วเพื่อนรักนะที่ที่ ที่หาช่องทางหรือว่าชแนลนะหรือว่าช่องเทาถ้าเกิดว่าโพสต์สมัยก่อนว่า อะไร เออ ใช่ทางให้หนทางให้ช่องทาง เหมือนเหมือนกับอะไรของรามคำแหงเปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทางที่แบบสโลแกนเดิมนะเหมือนกันเลย ขอบคุณมากเพื่อนที่ให้ทางนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ธีรพันธ์ธีรนันท์นะแล้วก็อาจารย์ภริยาท่านท่าน ท่านผอด้วยอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับผมนั่งฟังแล้วผมมีความประทับใจโดยเฉพาะอาจารย์เกียรติศักดิ์นะตอนท้ายนะ ที่เป็นวิธีหรือวิธีนะห้านาทีนะครับห้านาที ห้านาที ที่ในการที่เราจะทำสมาธิเราก็จะคิดว่าในวันนี้ สิ่งที่ได้บอกแล้วได้กำไรหรือขาดทุนผมว่าผมคุ้มทุนนะ แม้จะเป็นเวลานะใช้เวลาตลอดวันแต่สิ่งนั้นก็คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของผมในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
สวยไหมคะ